ลูกข่อยแก่ไม้มาอีกแล้วพี่น้อง กระเบิ้ล แม่มาแล้วก็ไปเอาไม้ ว้า จะไม้เขาเผาเนาะ ดำปื้อ มันเขาจูด นี่แหละ เวียกเพิ่นแต่ละมื้อ บ่อยู่ดอก อัน ไม้เจ้าสิมาเฮ็ดหยังอันลำเลยฮะ หึ ลำงามแท้
ใส่ตัวนี้เฮ็ดด้ามซุ่มด้ามเสียม แต่มันเบาเด้
เออ ตัดไม้เป็นลำมาอีกเด้อ งามๆ มัดเป็นมัดมา อันนี้แหละ มื้อแลงเพิ่นก็ตัด เขาสั่งถ่านเด้อ ซาไปสอบ
ไผ
มื้ออื่นไปส่งเขาตะแลง ไปส่งอยู่นี่นะ ข้างโรงเรียนบักคิงนะ ลงไปบ่อนฮ้านเสาตูนหั้นนะ ลงไปบ่อนหั้นแหละ มื้อแลงก็หายเด้อ คันเจ้าเซาเมื่อย คันบ่เมื่อย
สอบ มื้อนี้แหละ อะไรเด้อจ้ะ
สอบปูน สอบปูนมันเอาหายอีกสามสอบ เป็น 10 สอบ มันเอาสอบปูนนำ 30 พัน สอบปูนน่ะ
ขอบคุณฮะ
สอบอันนี้ 23 สอบเขียวนี่ ไปส่งให้น้องหม่อง
เขาบอกมานี่บ่
เออ อันลูกไผ่เพิ่นสิเกิดลูก เพิ่นซื้อถ่านเมี้ยน
ก็คือฮู้จัก เจ้าไปโทรถามเขา
โทรถามไป ถ้ามันมาในเฮือน เดี๋ยวมันเอากระสอบปูนมาให้นะ
สอบปูนจะผู้ขายถือ
เรื่องกับโก้พี่น้อง ตกมาแต่ไส <laughs> ตกมานี่เฮือนนี่นะ กับโก้น้อย เออ ลูกเพิ่น นั่น กับโก้ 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 โอ้ย สมหูสิล่ะ กับโก้ หันไปแล้ว หัน เออ <laughs> เพิ่นตกลงมาแต่เทิงเลยดิ หัน ไปแล้ว กับโก้ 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 ขึ้นเทิง ขึ้นเทิง เดี๋ยวจับขึ้นเทิง เอ้า พอตกลงอีกเลย จับขึ้นให้จับ ขึ้น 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 อยู่กัน คำคูณ คำคูณ อยู่นี่ซะซะ ลอกคราบ เออ เพิ่นยังอ่อนอยู่เด้ เพิ่นลอกคราบนี่ นี่ เอา ไป ไป เพิ่นลอกคราบใหม่ โศก โศกเด้อ ไปอยู่เฮือนโศกเด้อ สบายดีพี่น้อง พี่มอนก็มาเฮือนนางหล้า เพิ่นบ่อยู่เฮือน เพิ่นไปตึกแห จังได๋เพิ่นมาค่ำอยู่ มานำดุกดิกพี่น้อง มาดุกดิกข่อย บ่เมือเฮือนเลย โห ถ้าปีโป้เบิ่งแน่นี่ ทั้งแม่ทั้งลูกบ่เมือเฮือนเลย ซุมเจ้าเฮ็ดหยังบ่เมือเฮือนฮะ บ่ หืม หืม เมือเด้อมื้อนี้เด้อ เขามานำเอาเลยเด้อ ดุกดิก เมือเด้อ เมือเด้อ หือ สองแม่ลูกซุมเจ้านี่ น้ำตาลคือสิไปนำนางหล้าเนาะ น้องนาเพิ่นนางน้ำตาลเนาะ เอาของกินมาแบ่งปันให้เพิ่นกินเด้อพี่น้อง เฮือนเพิ่นสูงสูงเลย ตารางสูง แบ่งปันแนวกิน ไปตลาด ออกจากเฮือนนางอ้นแล้วก็มาเฮือนนางหล้ามานำดุกดิกเมือเลย เอาของกินมาให้ นี่แบ่งให้แล้วอยู่โต๊ะ ถ้านางหล้ามาจักหน่อยเพิ่นมา แม่หมอนก็แบ่งเนื้อหมูให้ ให้เพิ่นแกงเพิ่นปิ้งเพิ่นสิเฮ็ดได้ก็สุดแล้วแต่เพิ่น แบ่งได้หยังก็แบ่งให้ลูกกิน หมากถั่วตำกินเอา จี่หนังเค็มตำหมากถั่วนี่ ก็ส้มผัก มาพี้ถุงหนึ่ง ทุกคนก็น่ากินถุงหนึ่งแม่ก็เอามากินถุงหนึ่ง อันนี้แหละได้ของกินก็มาแบ่งลูกแบ่งเต้ากิน คิดฮอดเฮ็ดจั่งใดบ่ได้มาหา หลายมื้อเด้ เมือมุกก็สามคืน สามมื้อเนาะ สองคืน เมือนอนมุกสองคืน ก็คือว่าเหิงแท้ๆได้บ่ได้มาหาลูกนี่ก็ได้ เมือกินอยู่เฮือนเด้อดุกดิกเด้อ ข้าวต้มมันปลาทูไปหาเจ้าแล้วอยู่เฮือนนะ มามามากินขนมข้าวโขบนี่ ทางพุ่นมันนำอันนะ เขาใส่อันน้ำอ้อยหลายโพด มันหวานเกินก็เลยบ่ให้ตาแม่กินซ้ำ เอากินเอา กิน อันนี้จักนางอีหยังอันนี้ฮะ บ่จักชื่อนางมุมนางอีหยัง กินลูกกิน กิน เออ เจ้าหิวขนมแล้วคนข่อยบ่อยู่ กิน เอากินนำกัน โอ้ย กิน เขาใส่น้ำตาลหลายหลาย เขาใส่อันนั้นมันนะ น้ำอ้อยนะ บ่แม่นน้ำตาล ใส่น้ำอ้อยบักหลายนะ อ่ะ กิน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  อ่ะ กิน กินนำกัน โอ้ย บ่เมือเฮือนเลย มื้อนี้เมือเด้อ มื้อนี้เด้อ เมือเด้อ เมือเฮือนเด้อ น้องดุกดิก น้องดุกดิก ท้าวปีโป้ ท้าวปีโป้ เมือเด้อ มื้อนี้เมือเด้อ ข่อยมาเอาเจ้าเมือเด้อ มื้อนี้เด้อ
นี่
นี่นางหล้าก็มาเด้อพี่น้อง
สบายดี ขึ้นมาแต่นาพี่น้อง ไปใส่มองตอนค่ำ
เพิ่นไปใส่มองตึกปลานี่เด้ มันก็นั่งถามฉันก็ เออ ปลาหยังนี่ ปลาบู่
เอาบ่
เออ
จะเอาไอ้วิวหั่น
ปลาบู่ เออ ไปปิ้ง
เอา
เอาไปปิ้งปลาบู่ บ่ได้เนาะ เพิ่นมาค่ำไปเลยเนาะ
ทำเหอะของ เม็ดมุงเม็ดมัน
อันนี้เฮ้ย
จอเกิบมันนั่นครัวนี่
หรือว่าซุมเจ้าเอาไว้ซะบ่เอาดอก บ่เอาดอกเอาไว้กินซะ บ่เอาดอกเอาไว้กิน
มันสิมาแล้ว
เอาไว้กินซะ
ร่างต้ม
พวกเอาของกินมาให้ซุมเจ้านี่เด้นี่ ตำบักถั่วจีนางนี่เด้สมพักนี่เด้อันนี้ก็หมูกับข้าวตู้เมี่ยนปลาก็ไปกินมื้ออื่น ซุมเจ้าบ่หิวบ่มีแนวกินค่ะ ข่อยพอมีพอได้กินอยู่ดอกของกินนะ
ข้ามชวน
แม่นยังอะนะ
ข้ามผมลืมถือธงยางไป
สิมานำเอาลูกดิกเมื่อปุ๊บ ดีโด บ่เมื่อเฮือนเลยขอยไปหมกข่อยหากะมาเมื่อวานนี่ เพิ่นละบ่อยู่บ่มีข่อยแล้วเพิ่นก็บ่อยู่
อยู่ได้มันบ่ติดดอกเบิ่น
บ่ติดของเขาเบิ่นบ่มีเวลาสิดูแลเพิ่นดอกของเราก็เฮ็ดแต่เวียกเนาะไปตัดไม้ตัดตอกเฮ็ดน้ำเตาถ่านเรา เขาบ่บ่นนะเพิ่นเพิ่นก็บ่มีไผบ่นนะเพิ่นก็มาพี่แล้วนางดุกดิก สิเอิ้นเพิ่นเมื่อเพิ่นสิเมื่อบ่นี่ปีโป้กับแม่เพิ่นนี่
มาเขาเดียวมา
เชิญเพิ่นเมื่อนำได้เพิ่นเมื่อนี่
ก็ได้ปลาได้กินต้มปลาแล้วแจ่ว
เอาไว้ครัวเขาตู้แม่บ่เอาดอก นี่เด้เจ้ากะจีนางเข้มนางไผจีนางเข้มเนี่ยก็ดีเด้ สมพักตำหมักถั่วนี่ก็ได้แล้วกินของผู้เมีย พอก็ นางเข้ม ซื้อนางเข้มมาหมักถั่วปันผลมัก ไปตลาดก็แวะเฮือนนางอ้นออกจากเฮือนนางอ้นก็มาหาเจ้านี่แหละ เมื่อเด้อมานี่เด้อดีโดเมื่อเด้อ เมื่อน้ำข่อยเด้อ เมื่อน้ำข่อยเด้อแลนเมื่อน้ำก้นเด้อ ใส่ตู้เย็นเมี่ยน ไปกินปลาไปป่นไปปิ้งกิน มันบ่หลายบ่เอาดอก นั่นเอาไว้กินค่ะ
โอ้ยจะกูเหยียบมือเลยเนาะ
ไปเมื่อดิโดลูกเด็กเมื่อไป
เฉย
ไปไปไปเมื่อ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  เมื่ออะไรได้บัดนี้ได้เมื่ออะไรได้ ไปไปไปเมื่อขี่รถเด้อเมื่อน้ำข่อยเด้อแลนก้นเด้อ เอาลือ กินบัดนี้ เห็นมันต้มปลาทูคลุกใส่กับข้าวให้กิน มาแล้วดังดุกดิกกูมาเลยพี่น้องเอ้ยเอิ้นก็เลี้ยวเบิ่งหน้าทะเลาะอยู่ บ่มาดุกดิกมีแต่น้ำตาลกับปีโป้มา กินคอยกิน สิพาเอาไปใส่ฮะ คอยยำคอยกินหิวแห้งเลยนี่เนาะ พระเจ้าเพิ่นทักกันมาแต่หน้าไปใส่ประจันตึกป่า สองผัวเมียสุมเพิ่น ค่อยๆกินลูก ลูกดิกบ่มาเอิ้นมาก็บ่มาเลี้ยวเบิ่งหน้าโถโลอยู่บ่แลน้ำก้น มีแต่สองไอ้น้องเพิ่นพากันมาแล่นน้ำรถ กินลูกกิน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  โอ้หิวข้าวแห้งบ่ หืม หิวข้าวแห้ง ทางนี้ก็หายถ่านแล้วเรียบร้อยแต่เมื่อคืนนี่เด้อพี่น้อง ถ่านอยู่หั่น ได้จักสอบก็สอบเขียวนี่
แล้วก็รวมเบิดอะ อะไรมันเป็นเขา
ฮะ
25
จักสอบ
26 26
สอบอันนั้นเด้ สอบอันนั้นสามสอบ มันเอามาให้ห้าสอบ แสดงมันให้หายหมดเลยสอบปูนมันนี่
บ่ มาแล้ว มาบอกแล้ว
มาบอกแล้วบ่
เออ ได้แล้ว เช้านี้แล้ว
เออ เอาตามนี่บ่ มันสิเอาหมดนี่บ่
บ่แล้ว
เออ สอบปูนเนี่ยเนาะ ลืม สอบมัน สอบอันนี้มันเอา 13 สอบ
ปูนเขาจะมือดัง จะเอาไปดังเองเฮือน เอาไปหุ่นมีแต่ 20 สอบ
เออ สอบปูนเพิ่นจะเมือดังเอง อันนี้เนี่ยเพิ่นเอา 13 สอบ
เออ แล้วก็นับเอาสักสอบ
มึงนั่นก็เพิ่นเข้ามางามถ่าน เป็นก้อนเป็นก้อน คักกะเลย
เอาด้วยแม่ 35 สอบ ลบ 26 เหลือแต่สอบไปที่นี่เจ้า
35
เอ้า ข่อยไล่ 30 ข่อยไล่สอบปูนเลยนะ เจ้าหกน่ะนะ ข่อยไล่ก็สอบเขียว ข่อยไล่สอบเขียวกับสอบปูนนำกันเลยนะเจ้าหก
เออ จะไล่สองสอบปูนสอบเขียวบ่
เออ 26 สอบนี่นะ
26 สอบ 35 สอบ เอาออก 26 ก็ยังเก้าอะ เก้าสอบบ่ นี่แหละ นางจ้อยบ่สิมาหยิบถ่านให้นี่
โดยแม่ สบายดีพี่น้อง
นางแอ มาหลิ้นนำ
นั่งเบิ่งลูกหยิบถ่าน
นางจ้อยสิหยิบให้ จ้างเพิ่นได้นี่หยิบนี่ จ้าง นาบุญจ้างนางจ้อยหยิบสอบถ่านให้เด้อพี่น้องเด้อ จูดแล้วบ่หั่นเบิ้น จูดแล้วบ่หะ
จูดแล้ว จูด
เออ เอาลงเตาแล้วเมื่อคืนนี่ จูดเมื่อคืนนี่ว่าซั่น จูดแล้ว
เดี๋ยวรถตะแคง
อ่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้อง ไปตลาดเมือเฮือนนางอ้น ออกเฮือนนางอ้น ไปเฮือนนางหล้า แล้วก็มาเฮือน ไปนำมาดุกดิก ดุกดิกบ่มา ก็ได้แต่ปีโป้กับน้ำตาลและน้ำก้น โอเคเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อ